ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเวสต์แฮมพบแมนยู 5 ประเด็นร้อนค้อนทุบผีทำเอริค เทน ฮากอาการหนัก คู่หูโบเว่นและคูดุสฟอร์มร้อนแรงเก้าอี้กุนซือเอริค เทน ฮากร้อนฉ่าเปิด 5 ประเด็นน่าสนใจจากเกมเวสต์แฮมทุบแมนยูไนเต็ด 2 เม็ด เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำทัพปีศาจแดงออกไปพ่ายเวสต์แฮมยูไนเต็ด 0-2 ที่สนามลอนดอนสเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกคู่แรกประจำวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาจากความปราชัยนั้นนี้ทำให้แมนเต็ดยังมี 28 คะแนนเท่าเดิมแต่หล่นไปอยู่อันดับ 8 ของตารางส่วนเวสต์แฮมมีเพิ่มเป็น 30 คะแนนแซงขึ้นไปอยู่ที่ 6 โดยทั้ง 2 ทีมลงเล่นไปแล้ว 18 นัดเท่ากัน เกมนี้มี 5 ประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ 1. เซอร์ไพรส์กองหลังดาวรุ่งลงตัวจริงผี เกมนี้แฟนบอลแมนเต็ดคงรู้สึกประหลาดใจหลังเห็นรายชื่อตัวจริงหลังเทนฮากส่งวิลลี่กัมบอล่าปรากำลังวัย 19 ปีลงมาเล่นเซนเตอร์แบ็กร่วมกับจอห์นนี่อีแวนส์เจ้าหนูกัมบาล่าได้โอกาสลงตัวจริงให้แมนเต็ดเป็นครั้งแรกหลังจากที่ราเฟลวารานมีอาการป่วยกระทันหันขณะที่เซนเตอร์แบ็กรายอื่นๆเจ็บหมดไม่ว่าจะเป็นลิซโดมาติเนสแฮร์รี่แม็กไกวร์และวิกเตอร์ลินเดเลิฟ กองหลังเจ้าของความสูง 1.92 เมตรเกิดที่DR คองโกก่อนที่ครอบครัวมาอยู่ที่ฝรั่งเศสตอนที่เขาอายุ 5 ขวบและอยู่กับสโมสรโชโซก่อนที่ปีศาจแดงจะดึงตัวเข้าอะคาเดมี่เมื่อปี 2020 2. โบเว่นและคูดุสคู่หูฟอร์มฮอต เกมนี้เจ้าถิ่นได้ประตูออกนำ 1-0 จากเจอรอดโบเว่นปีกดีกรีทีมชาติอังกฤษในนาทีที่ 72 หลังจังหวะแรกยิงไปติดอองเดโอนาน่าในทวารทีมเยือนก่อนจะตามซ้ำเข้าไปตุงตะข่าย โบเว่นกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มฮอตสุดๆโดยฤดูกาลนี้ยิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 11 ประตูซึ่งถือเป็นคนทำได้มากสุดของเวสต์แฮมก่อนคริสต์มาสเท่ากับสถิติเดิมที่จอห์นฮาร์ตสันทำไว้ในฤดูกาล 1997-1998 ขณะที่โมฮัมเหม็ดคูดุสแนวรุกอีกรายของขุนค้อนก็อยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงเช่นกันหลังเป็นคนยิงประตูหนีห่าง 2-0 ในนาทีที่ 78 คูดุสยิงไปแล้ว 9 ประตูในทุกรายการให้กับเวสต์แฮมหลังเพิ่งย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา 3. เกมเล่นตอนเที่ยงครึ่งแรกไม่ยิงกันอีกแล้ว เกมนี้ลงเล่นตอนเที่ยงวันราว 12:30 น.ตามเวลาที่ประเทศอังกฤษ และก็เป็นอีกหนึ่งนัดแล้วที่ครึ่งแรกจบลงด้วยการที่ไม่มีประตูเกิดขึ้นในเกมพรีเมียร์ลีกที่ลงเล่นตอนเที่ยงวัน 8 นัดหลังสุดมีประตูเกิดขึ้นในครึ่งแรกรวมกันแค่ 2 ลูกเท่านั้นโดยที่ 6 ใน 8 เกมจบครึ่งแรกด้วยการเสมอกัน 0-0 รวมถึงเกมในวันนี้ด้วย 4. ผีอาการหนักฤดูกาลนี้แมนเต็ดออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่โดยเวลานี้หล่นไปอยู่ที่ 8 ของตารางและอาจโดนทีมอื่นแซงขึ้นไปอีกขณะที่ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ร่วงตกรอบแบ่งกลุ่มเรียบร้อย ปีศาจแดงเพิ่งมีแค่ 28 คะแนนจาก 18 นัด น่าเป็นห่วงทั้งเกมรับและเกมรุก โดยเฉพาะเกมรุกที่ฟอร์มฝืดสุดๆ ยิงใครไม่ได้มาแล้ว 4 เกมติดต่อกัน นอกจากนั้นซีซั่นนี้ลูกทีมของเทนฮากยังแพ้ไปแล้วถึง 13 เกมในทุกรายการ ก่อนถึงวันคริสต์มาส โดยมีแค่ฤดูกาล 1930 ถึง 1931 ที่ทำได้แย่กว่า แพ้ 16 เกม 5 เก้าอี้เทนฮากร้อนเป็นไฟ เอริค เทนฮากก้าวขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งเต็มตัวกุนซือพรีเมียร์ลีกคนต่อไปที่จะโดนไล่ออก หลังจากที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ปลดสตีฟคูเปอร์ไปเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนลงเจอเวสต์แฮมนั้นกุนซือชาวดัตช์มีอัตราต่อรองที่จะโดนเด้งอยู่ที่ 1-1 เท่านั้น และเชื่อว่าในวันพรุ่งนี้บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายทุกแห่งในอังกฤษคงหั่นราคาลงมาอีกแน่นอน สำหรับเกมนัดต่อไปเทนฮากมีโปรแกรมพาทีมไปรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการเยือนของแอสตันวิลล่าทีมฟอร์มแรงในเกม Boxing Day วันอังคารที่ 26 ธันวาคมนี้ เวสต์แฮมพบแมนยูตัดเกรดแข้งผีมีคนสอบตกหลายราย ตัดเกรดนักเตะแมนเจ็ตเกมแพ้เวสต์แฮมไม่มีใครคะแนนสวยแถมสอบตกและคาบเส้นหลายราย แมนยูไนเต็ดยังคงทำผลงานได้ไม่ดีในฤดูกาลนี้หลังออกไปพ่ายเวสต์แฮมยูไนเต็ด 0-2 ที่สนามลอนดอนสเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกโดยเจ้าถิ่นได้ประตูจากจารอดโบเวนนาทีที่ 72 และโมฮัมเหม็ดคูดุสนาทีที่ 78 ปีศาจแดงเพิ่งมีแค่ 28 คะแนนจาก 18 นัดหล่นไปอยู่อันดับ 8 ของตารางแถมยิงใครไม่ได้มาแล้ว 4 เกมติดต่อกันนอกจากนั้นซีซั่นนี้ลูกทีมของเอริค เทนฮากยังแพ้ไปแล้วถึง 13 เกมในทุกรายการก่อนถึงวันคริสต์มาส สำหรับคะแนนการเล่นของนักเตะแมนยูไนเต็ดในเกมนี้เป็นอย่างไรไปดูกันได้เลย อองเดโอนาน่า 6 คะแนนโชว์ฟอร์มเซฟสวยๆจากลูกยิงของเอเมซอนตั้งแต่ต้นเกมขณะที่ครึ่งหลังก็ป้องกันลูกโหม่งของจารอดโบเว่นได้ดีเยี่ยมก่อนจะมาเสียท่าให้กับโบเว่นและคูดุส อารอน วาน-บิสซาก้า 5.5 คะแนนเล่นเกมรับได้พอใช้แต่เกมรุกยังทำได้ไม่ดีพอ วิลลี่กัมวาร่า 6 คะแนนได้โอกาสลงตัวจริงนัดแรกหลังราเฟลวารานมีอาการป่วยกระทันหันครึ่งแรกเล่นได้ดีมีทั้งความมั่นใจและความนิ่งเกินวัย 19 ปีแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถช่วยให้ทีมเก็บคลีนชีต จอห์นนี่ อีแวน 6 คะแนนช่วยบรรดารุ่นน้องคุมแนวรับได้ดีในช่วงเริ่มต้นแต่ทำได้ไม่ดีพอในจังหวะที่เสียประตูที่ 2 ลุค ชอว์ 6 คะแนนครึ่งแรกเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเด่นทั้งเกมรับและเกมรุกก่อนจะมาพลาดท่าในครึ่งหลัง โดยน่าจะทำได้ดีกว่านี้ในจังหวะที่ปล่อยให้โบเว่นเข้าไปทำประตู คอบบี้ไมนู 5 คะแนนครึ่งแรกช่วยเกมแดนกลางได้ดีและมีความมั่นใจก่อนจะมาพังในครึ่งหลังโดยมีส่วนผิดพลาดจนทำให้ทีมเสียประตู สกอตแม็กโทมิเนย์ 5 คะแนนไม่ค่อยได้มีโอกาสสอดแทรกขึ้นไปทำประตูและไม่สามารถช่วยให้แดนกลางเหนือกว่าเจ้าถิ่น อันโตนี่ 4 คะแนนฟอร์มย่ำแย่อีกนัดไม่ทำอะไรให้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันและโดนเปลี่ยนตัวออกตามระเบียบ บรูโน่ แฟร์นัน 4.5 คะแนนกลับมาเป็นตัวจริงหลังพ้นโทษแบนแต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสสร้างสรรค์เกมบางจังหวะก็ใจร้อนเกินไป ราสมุส ฮอยลุน 4 คะแนน ยังต้องรอประตูแรกในพรีเมียร์ลีกต่อไป หลังแทบไม่มีบทบาทในเกมนี้ ก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ยังเล่นไปไม่ถึง 1 ชั่วโมง อเลฮันโด การ์นาโช 5.5 คะแนน มีโอกาสหลุดเข้าไปทำประตูตั้งแต่ต้นเกม แต่ไม่ผ่านนายทวารเจ้าถิ่น ยังขาดความนิ่ง ตัวสำรองที่ลงสนาม มาร์คัส แรชฟอร์ดแทนฮอยลุนนาทีที่ 57 4.5 คะแนน ฟอร์มตกลงไปอย่างน่าใจหาย ได้ลงมาเป็นตัวสำรองแต่ก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างให้กับทีม ฟาคุนโด เปยิสตรีแทนอันโตนี่นาทีที่ 73 5.5 คะแนน ดูดีกว่าอันโตนี่นิดหน่อย แต่ก็ไม่สามารถคุกคามแนวรับเวสต์แฮมได้เท่าที่ควร เซคิโอ เรเกลอนแทนกัมวาล่านาทีที่ 85 5.5 คะแนน ลงมาช่วงท้ายเกมแล้วมีเวลาอยู่ในสนามน้อยไปหน่อย คริสเตียน เอริกเซนแทนการ์นาโชนาทีที่ 85 5.5 คะแนน เพิ่งหายเจ็บกลับมาและลงมาใกล้หมดเวลาแล้ว เอริค เทนฮากเชื่อแมนยูคืนฟอร์มหากได้แข้งเดี้ยงคัมแบ็ก เทนฮากระบุหลังพาทีมออกไปแพ้เวสต์แฮม 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคม โดยเขายอมรับว่าทีมอยู่ในช่วงโชว์ฟอร์มได้อย่างตกต่ำ แต่ชี้เป็นเพราะปราศจากนักเตะหลายรายที่บาดเจ็บ โดยล่าสุดราฟาเอล วารานเป็นไข้ลงเล่นกับเดอะแฮมเมอร์ไม่ได้ ผมคิดว่าเรามี 72 นาทีที่ดีซึ่งเราคว้าโอกาสเอาไว้ไม่ได้ เราน่าจะออกนำก่อน แต่เราทำไม่สำเร็จ และจากนั้นเราก็จะเพลาเกมลงไปพักหนึ่ง เทนฮากเอ่ย ผมคิดว่าอเลฮานโด การ์นาโชมีความมั่นใจ เขาอยู่ในฟอร์มที่ดีตอนนี้ เขาได้หลุดเดี่ยวไปเผชิญหน้ากับนายทวาร และเขาน่าจะทำประตูได้ เราพยายามทวงสกอร์คืน เวสต์แฮมครองบอลด้อยกว่าเราอยู่นาน แต่จากนั้นพวกเขาก็ได้ประตู และมันทำให้คุณกล้าเล่นมากขึ้น จากนั้นพวกเขาก็ตั้งรับในเขตโทษได้ดี มันทำให้เราสร้างโอกาสได้ยาก ตอนนี้เรามีสถิติที่แย่ในเกมกับทีมระดับท็อป แต่สัปดาห์ก่อนเราเล่นได้ดีกับทีมจ่าฝูง เรายิงประตูไม่ได้ เรามีโอกาสที่ดี เราตั้งรับได้ดีตลอด 90 นาที มันเป็นมาตรฐานที่คุณต้องการเสมอ ปี 2023 เราได้แชมป์ฟุตบอลถ้วย เราได้เล่นในนัดชิงชนะเลิศ FA ครับ เราได้อันดับ 3 ของลีก มันเป็นไฮไลท์ แต่ตอนนี้เราโชว์ฟอร์มไม่ออก มันมีเหตุผลของมัน เรามีนักเตะเจ็บหลายราย ดังนั้นทีมจะดีขึ้น หากนักเตะที่เจ็บกลับมาลงเล่นได้ เราต้องใจเย็นและร่วมแรงร่วมใจกัน เราต้องเล่นกันตามแผนต่อไป จำต้องเปลี่ยน เอริค เทนฮากแจ้งเหตุถอดราสมุส ฮอยลุนเกมแพ้เวสต์แฮม เทนฮากยังไม่อาจปลุกปั้นให้ฮอยลุนซัดประตูแรกของเขาในเกมพรีเมียร์ลีกได้ นับตั้งแต่ถูกคว้าตัวมาจากอตาลันตา ทีมลูกหนังในเซเรียเมื่อช่วงซัมเมอร์ และเจ้าตัวโดนเปลี่ยนออกในเกมที่ลอนดอนสเตเดียมนาทีที่ 57 โดยมีมาร์คัส แรชฟอร์ดได้ลงบู๊แทน ซึ่งหมายความว่าสตาร์เลือดโคนมจะต้องรอประตูแรกในลีกเมืองผู้ดีของตัวเองต่อไป สำหรับประเด็นดังกล่าวกุนซือนัดเผยกับผู้สื่อข่าวหลังเกมว่า ผมคิดว่าเขามีบุคลิกที่แข็งแกร่ง และสามารถแบกรับความกดดันได้ ผมเปลี่ยนเขาออกเพราะเขาป่วย ดังนั้นเขาจึงขาดพละกำลังไปนิดหน่อย และผมจึงต้องปกป้องเขา เรามีอีก2เกมให้เล่นในสัปดาห์นี้แต่เราไม่อาจเสียใจกับตัวเองได้เราต้องรับผิดชอบหากคุณเล่นให้แมนยูไนเต็ดเราต้องร่วมมือกันและทุกคนต้องแบ่งกันรับผิดชอบ สำหรับข้อถามที่ว่าแรชฟอร์ดเมินเดินไปขอบคุณแฟนบอลผีแดงที่เดินทางมาเชียร์ทีมหลังเกมจบลงนั้นเทนฮากเอ่ยว่าผมไม่เห็นผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดขึ้นหรือเปล่า ทั้งนี้กองหน้าวัย 20 ปีซึ่งยังไม่มีประตูในเกมพรีเมียร์ลีก 14 นัดสอยตะข่ายให้ผีแดงได้แล้ว 5 ลูกในถ้วยแชมเปี้ยนลีกล้วนๆแต่เป็นเกมแพ้บาเยิร์นกาลาตาสรายและโคเปนเฮเกน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ